วันนี้เราจะมาเกาะติดชีวิตอึ่งน้อย ผู้ที่ตั้งหน้าตั้งตารอกินมดที่เดินผ่านเป็นสายทาง สนุกกันใหญ่เลย ผู้กำจัดมดของเรา มาเยอะอึ่งน้อย อร่อยไหม แซ่บบ่ มาเอากินเข้าไป กินเข้าไป กินเข้าไป โอ้โห อย่าดราม่านะครับ เป็นวิถีแห่งมด เป็นวิถีแห่งอึ่ง ไม่ใช่คางคกนะครับ มาแล้วรวมกันแล้วเอามาเยอะๆมาเยอะๆมาเยอะๆเอากินเข้าไป กินเข้าไปอย่างน้อย อย่างน้อยอ่อยไว้อ่อยไว้ คนที่เหลือก็ ทยอยกันไป คนที่เป็นอาหารก็กินกันไป โอ้โห หูดำเลย หม้อนะ โอ้โห มาเป็นฝูงทันไหมโอ้โห กี่ตัว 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 เยอะเลย เยอะเลย โอ้ย ลุมเข้ามา ลุมเข้ามา เขามาให้กินซะดีๆ มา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  มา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 เอ้ย กินอีกกินอีกกินอีก เอ้ย ดูดีๆมีเลขไหมมีเลขไหม ถ่ายใกล้ๆอย่างเงี้ยตกใจไหมโอ้โหไม่มีการตกใจครับ ยังกินอยู่เรื่อยๆครับ หนึ่งสองสามกินอีไม่โดนไม่โดน อี ไอ้ตัวเดียวโดนเข้าไป มาสองมาสองโดนหนึ่ง มาสี่มาห้ามาสี่โดนหนึ่ง มาเป็นขบวนโดนเข้าไปโอ้โห หมดไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยว่าโดนกิน เพื่อนไม่บอกกันเลย โอ้โห มาผ่านทาง เข้าทางปืนกันเลยทีเดียว โอ้โห อิ่มแน่ๆ อิ่มแน่ๆ อุ้ย กุ้ง อันนี้อีกน้อย มาไง เจ้าอึ่งน้อย อร่อยไปเลย มีเลขไหม มีเลข มีตัวเลขไหม มีเลขไหมมีเลขไหม เจอเลขอะไรไหม งวดนี้16 พฤศจิกา มาไหม ถอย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 ไม่เอาแล้วเว้ยไม่เอาแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหเจอกินไม่เอาแล้วโอ้โห กลับไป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 อย่ามา กลับไปทางนู้นไม่ต้องมากลับไปอย่ามา นู้นมีอึ่งมีอึ่งรอกินกลับไปกลับไปกลับไป กลับไป กลับไปไม่ต้องมาไม่ต้องไปอย่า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 ไปเอาบอกแล้วไม่ฟังโอ้โหไอ้นี่มันกล้าจังเลยบอกแล้วไม่ฟังเออเห็นไหมกลับไปที่กลับไปอันตราย อันตรายอย่าไป อย่าไป บอกแล้วอย่าไปอันตรายถอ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 ยอันตรายอันตราย ถอยไปถอยไปอย่ามาบอกแล้วอย่ามาโถเอ้ยบอกแล้วไม่ฟังกลับเร็ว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 หนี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  หนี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 โอ้โห บอกไม่ฟัง ไปละบ๊ายบาย